บ่ฮู้ว่ะ
ขอความหาขอความช่วยเหลือ เออซื้อ หาเขียนคือยังรีโมทเขียนคือยัง
เออบอกเฟิร์สล่ะ
เออดีนี่
เฮ้ยสูนี่นี่
สอง
ชั้นสองชั้นสอง
ใส่ไปเลยนี่คิงนี่เขามารบกวนบ้านเขาเจ้าได้นี่มันน่าเกลียดว่ะ
ที่ ชั้นสองชั้นสอง
ไปเรื่อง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 ปรับกราฟิกก่อน
มังกี้
โอ้แหลก ไปเรื่องไปเรื่องปรับตามกัน
บอกแล้วภาษาเขียนนี่แม่งแหลกจริงงี้
เฮ้ยเฮาเฮ้ยเฮา
ถ้ายางสาบมันจะเป็นบ่เฟิร์นได้คือบ่เฟิร์นเอาไว้เล่นเกม
ไม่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 ของกูนะเว้ยของนั้นมีแค่ของสูเว้ย
บอก
ตัวรับหรือเปล่าวะ
ดูว่าหนึ่งถามได้ไหม
มีบันไดก่อนว่า
เฮ้ยโอ้ยเฟิร์สอย่าขึ้นไปเฟิร์สอย่าขึ้นไป
เอาว่าเดี๋ยวกูขึ้นมาเดี๋ยวกูขึ้นมา
เอามา
ขึ้นไปบ่ได้โอเคขึ้นไปแล้ว
แต่มันไหนหาอย่างไปเนี่ย
เดี๋ยวสู้กูขอว่างสายอันนี้
เออมันหายอย่าง เอาไปคิงสิ่งนี้แล้วเฟิร์ส เฮ้ยเฟิร์ส นี่หาที่มึงว่าเฮ้ยมึงคิดว่ามันว่าอย่างวะ
เอ้ย
บันได
กู
ตัวที่ในห้องไอ้
เออควรแน่ๆเว้ย
ไปไม่ได้
ลงไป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 มันบ่มีอย่างแถวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวลองเปิดลิ้นชักมันก่อนถ้าเขาให้เปิด
ห้องน้ำมันยังบ่ไปห้องน้ำ
เปิดไม่ได้ปะ
สู้เขายังบ่ไปห้องน้ำอยู่
มาเฟิร์สล่ะ
อยู่นี่
ไปต่อไปเลยต่อ
เกมมันเปิดได้ปะเกมมันเปิดได้ปะ
บ่ได้บ่ได้เปิดบ่ได้เปิดบ่ได้กูลองอ่ะ
ไปห้องน้ำ
เองนั่นไหน
ไปห้องน้ำไปห้องน้ำไปห้องน้ำ ไปต่อห้องเอ้ยไปคิมน้ำ
นี่ เนี่ยเฟิร์สเฟิร์สกลับมานี่เฟิร์สไปได้อะเอาหายไปเลย
ว่าแล้ว
อิหยัง
อยู่ไหน
อิหยัง
มันอยู่ในห้อง
มันอยู่ในห้องน้ำ
เมื่อกี้อ่ะเห็น
ไปเฟิร์สตัวตายตัวแทนเข้าไปหาความช่วยเหลือในห้องน้ำพร้อม
กูไม่เห็น ไปน้ำเฟิร์สไปน้ำตัวตายตัวแทน ตายกันตายน้ำกัน
เฮ้ยซื้อยิบทิชชู่ไปน้ำ
เฮ้ยสูสบู่ตก
เอออาจจะบอเวทว่าโอ้ย
ลิขสิทธิ์
โอ้เขาหาความช่วยเหลือไอ้สัตว์ความช่วยเหลืออยู่ไส
ชักโครก
สูมันเฮ้ยสูเปิดห้องนี้ก่อนสู
เปิดบ่ได้มันเปิดบ่ได้ นี่ห้องนี้ห้องนี้เข้าไปเข้าไป
ไปคิมเข้าไป
เข้าไปเลย
เนี่ยโอ้แสงไฟ
เออเฮ้ย
เอบ่คอย
มันอยู่ใส่วะ โอ้โหมึงมาเบิ่งนี่ สูเบิ่งนี่สู สูเบิ่งนี่ สูเบิ่งนี่ โอ้โหลอง ขอร้อง
ขอร้องขอร้องขอ้ชีวิต
โอ ภาพ
เฮ้ยลองลงไปหาชั้นหนึ่งมั้ย
เพิ่มไปเบิ่งสันหนึ่งไป
อ๋อหาชั้นสองมาแล้ว
อาจจะจำสแกนอีกทั้งหมด
ตามไปกูตามไปติดๆเลย
เอ้ยมีห้อง
เฮ้ยเฟิร์สอย่าเพิ่งเข้าไปเฟิร์สอย่าเพิ่งเข้าไป
นี่นี่ดินี่ดิ สองคน
เฮ้ย
จริง
What
เฮ้ย
happened to
จริงได้กระดาษ
เดี๋ยวกูอ่านกัน One terrible lucky I finally got
เฟิร์ส ไปได้เฟิร์สถามหมู่ก่อนดิเฮ้ยเขามาอยู่นำกูเป็นหมู่ก่อน
this monster event I drop key in
โอ้
the
เอาเฟิร์สเป็นยังอ่ะ
What was that คือเหี้ยอะไรวะนั่น
เอาถึงหยัง
เอาเฟิร์ส
อืม
ตอนนี้กูยังอ่านว่าจะ
เอาเมื่อกี้กูเป็นหยัง
เออเฟิร์สมันเป็นหยังเมื่อกี้ เมาบ่
พอบอก มันบอกว่ามันเตียงไว้ใต้ห้องนี่
ห้อง เฮ้ยใต้ห้องบันไดหรือเปล่า
มันเออห้องใต้หลังคาห้องใต้หลังคา
เดี๋ยวสำรวจก่อนสำรวจก่อนสำรวจให้มันก่อน
สอง
เอาเฟิร์สล่ะ
เดี๋ยวขึ้นไป
มามามาพี่
มันอยู่ห้องที่เขาขึ้นไปสุดสุดเมื่อกี้
มา
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สมึงคิดอะไรกับหมองนี่วะ
นะไหม อยู่ที่ห้องใต้ดิน
มีโอ้เป็นหลุมเลย
ไอ้ตานบอกว่าพ่อบอดแต่มันอยู่ใต้หลังคาของ
เป็น ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปกูแย่งให้อยู่กูแย่งให้อยู่ ยังกูก็ต้องมาเล่นเกมผีน้ำสูนะวะกูไม่เข้าใจ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ให้กูตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฟิร์สไปเฟิร์ส
ฆาตกร
ไปไปแลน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  ทางออก เฟิร์สมานี่เฟิร์ส
ลบ The door ที่ shut lock we can open มึงเปิดไม่ได้
โอด
ตกใจเลยเมื่อกี้
ไอ้ซูห้องใต้หลังคาห้องใต้หลังคา
บ่ไปบ่ไปบอกว่าพวกกูบ่ไปเฟิร์สยังไปอยู่บ่
ตามมาตามมา
เออมันยังบ่จื้อบ่
ไปดิ ถ้าบ่ไปเนี่ยเราบ่เดินเลยก็
เร็ว
โคตรเหี้ย
ถ้าบ่ได้ไปก็ต้องกิน
เร็ว
ครีมนั่งดูครีม
บ่มีบ่มี
เฮ้ยเสียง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 
บอกขึ้นมา ขึ้นมามันบ่มี
แน่ใจ
เออ
หัวขาลงนี่ถือแค่
เออ
บอกเลยขาลงบ่เหลือไอ้เหี้ยถือแท้
ขี้มึงขึ้นไปขี้มึงอยากสร้างขึ้นไปใต้ของไหนน้ำเฟิร์สด้วยได้เบื้องหลังเล่าไหม
เอาก็เอามาอยู่นำกูดิ
โอเค
มีบ่มี
มีกันเยอะกันเฮา
อ๋อมัน
หลังมึงอ่ะหลังมึงคิงหลังมึง
เออโดนกูเต็มๆเลย
ไปไปขึ้นเถอะ
เจ็ดแม่ง
ไปแล้วกู ลี่ลี่อ่ะมาลี่ลี่ก่อนลี่ก่อนครับลี่ลี่ลี่
ไปดีอะ
ครับ part 2ครับทุกคนครับ ไปหายตัวไปแล้วคิม คิมมองหน้าไอ้มองหน้าไอ้มองหน้าไอ้ คิมคิมมองนี่คิม คิมมองนี่คิม โอ้โหอยู่นั่น โอ้โห
มาเฟิร์สมาอยู่น้ำกูเลย
ไอ้เหี้ยมันวาบได้
เฟิร์สตายแล้ว
ปะคิมมันวาบได้
เออ กูเพื่อนนั่นนะ
ไอ้เหี้ยมันวาบได้ เฮ็ดจังไดดีเฮาเออ
ดูว่า
นี่คิมคิมมาคิมคิมมันยางคิม เหี้ยมันยางถือขวางโคตรปัญญาเลย เฮ็ดดีเฮาเฮ็ดจังไดดี ทำใจวะหรือว่าอยู่นี่ท่าให้บักคิงมาซอย
ไปห้องใต้ดินว่าเฟิร์สไปห้องใต้ดินเออมึง
ฮะ อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เออโดดลงไปมองห้องหน้ามึง
ขี่ปะเฮาไปขี่มาสั่นปะ
มีวิธีเปิดประตูไหมเนี่ย
ไปขี่เข้าไปนำพยาน <laughs> ขี้กลัวเขาโดนไปกลัวเขาผอเว้ย
ถ้าพ่อสูงกับดับเบิลคิวเท่านั้นแล้ว
ขี้มันได้จะโดดไปก่อน
อ้ายนั่นล่ะอ้ายโดดไปเลย
เอาเฮ้ย ตากล้องเฮ้ยตาเอ้ยตากล้องเฮ้ยจังซี่บ่ได้เฮ้ยตากล้อง
อืม
จำบ่เป็นสามร้อยเหี่ยวเทื่อเดียว
กันไปพร้อมกันไปพร้อมกันนะหนึ่ง
3 2 1ไป
ไป เอาเฮ้ยโดดไปลง
ปิดประตูปิดประตูแล้วหากุญแจ ปิดประตูที่มันจะมาหาสูอะ
ปิดประตูบ่ได้ปิดประตูบ่ได้ปิดประตูบ่ได้
ปิด เฮ้ยนั่นไงกุญแจมันนะ กลมลง
ไปกุญแจ
เป็นว่าอะไรเอียง
เป็นได้ไหม
บ่แม่นคนละห้องหรือเปล่าเปล่า
หาเหี่ยว
คิมได้ไปชั้นล่างเด้อหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
บ่ทันแล้วเว้ย
โอ้กลับมากลับมากลับมา
กลับบ่ได้
กลับได้กลับได้
เฮ้ยมันอยู่ด้านล่างคิมฟ้าวขึ้นไปห้องใต้บันไดด่วนเลย
บ่เปิด
โอเคขึ้นมาห้องใต้บันไดเรียบร้อยแล้วที่ปลอดภัย
เหี้ย
มันอยู่ชั้นล่างสุดเลยขิง
เลือกเลย
โอ้โคตรแย่เลย